พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่รอบตัวคุณอยากจะสื่อสารหรือบอกอะไรกับคุณ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมเนาะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดแล้วมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้ว่านี่คือพลังงานของคุณนะนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ มันคือมีพลังงานบางอย่างอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะคะ ให้ฟังอยู่ด้วยกันเลยนะคะ โอเค หรือใครที่มีแรงดึงดูดนะดึงดูดอยากจะดูคลิปนี้เป็นพิเศษ แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางกำลังอยากจะสื่อสารกับคุณ ให้อยู่ด้วยให้อยู่ฟังด้วยกัน อย่าเลื่อนออกไปนะ ให้ฟังนะคะ โอเค สับสดๆกันเลยนะคะ มาดูกันว่าเจ้าที่เจ้าทางรายล้อมรอบตัวคุณจริงศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ อืม ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อมรอบตัวคุณ อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ท่านคอยประคับประคองช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะ ไม่ได้ทิ้งนะ ท่านอยู่กับคุณ ท่านคอยช่วยเหลือคุณนะ แล้วทุกครั้งที่คุณสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ มันเกิดการเชื่อมต่อกันอยู่แล้วเขาเขาเขาบอกว่าเขาเหมือนกับเขาอยากจะสื่อสารท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะว่าสิ่งที่คุณคอนเน็กหรือว่าเชื่อมต่อกับท่านทุกๆวันที่คุณไหว้พระคุณสวดมนต์คุณสื่อสารออกไปเนี่ยท่านรับรู้และรับทราบเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้หรือดึงดูดอะไรบางอย่างดึงดูดให้ดูคลิปนี้คุณน่าจะเป็นสายที่สร้างบุญสร้างกุศลโดยสม่ำเสมอ และแน่นอนว่าสิ่งที่คุณส่งสารไปเนี่ยมันเชื่อมต่อถึงถึงท่านท่านรับรู้และท่านรับทราบนะคะ แล้วก็ดูจากพลังงานเนี่ยสิ่งที่ท่านอยากจะบอกก็คือว่าให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยึดมั่นในคุณงามความดีนะคุณจะสมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำผิดนะ คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี มันจะทำให้ชีวิตของคุณหยุดชะงัก นี่คือสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณ อยากจะให้ยึดมั่นในคุณงามความดีเข้าไว้นะ เออ แล้วก็ดูจากพลังงานเนี่ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารเนี่ยจะบอกกับคุณก็คือว่าให้ ให้ทำความดีเนี่ยไม่ใช่แค่ต่อหน้านะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะ เมื่อคุณทำความดีให้ถึงพร้อมต่อทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณจะดีอย่างแน่นอน